คุณผู้ชมอยู่กับ 365 Breaking News เวลา 11 นาฬิกาค่ะ บริษัทขนส่งจำกัดหรือบขส.เตรียมความพร้อมรองรับการเดินทางกลับภูมิลำเนาของประชาชน ช่วงเทศกาลสงกรานต์ระหว่างวันที่ 11 ถึง 17 เมษายน 2557 โดยเพิ่มเที่ยวรถไปกลับทั้งรถบขส.รถร่วมเอกชนและรถตู้วันละ 7,000 เที่ยว จากปกติวันละ 5,000 เที่ยว รองรับผู้โดยสารได้วันละ 200,000 คน โดยคาดว่าจะรองรับการเดินทางตลอดเทศกาลได้ทั้งสิ้น 1.1 ถึง 1.2 ล้านคน โดยคาดว่าในวันที่ 11 เมษายนนี้จะเป็นวันที่มีผู้ใช้บริการมากที่สุดถึงวันละ 200,000 คน รวมทั้งได้ประสานการรถไฟแห่งประเทศไทยให้เตรียมขบวนรถไฟพิเศษอีก 5-7 ขบวน ไว้ใช้ในกรณีฉุกเฉิน หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 35 อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก พร้อมด้วยทหารพรานบ้านท่าอาจ ตำบลท่าสายลวด อำเภอแม่สอด และเจ้าหน้าที่ด่านศุลกากรแม่สอด ตรวจของกลางอาทิบุหรี่ต่างประเทศ บุหรี่พม่า และยาใส่หมากจำนวนมาก โดยตรวจยึดได้ที่บริเวณหาด ขออภัยค่ะ โดยตรวจยึดได้ที่บริเวณหาดทรายริมฝั่งแม่น้ำเมย บ้านท่าอาจ ขณะที่ผู้ต้องหาชาวพม่าหลบหนีไปได้ ทั้งนี้ปัญหาภัยแล้งที่เกิดขึ้นจนแม่น้ำเมยตื้นเขินทำให้มีการลักลอบนำสิ่งผิดกฎหมายเข้ามาขายในไทย เจ้าหน้าที่จึงต้องเพิ่มกำลังลาดตระเวนมากขึ้น นายเกเบรียล กาเซีย มาเกส นักเขียนเลื่องชื่อชาวโคลัมเบียวัย 87 ปีมีอาการดีขึ้น หลังจากเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลในกรุงเม็กซิโกซิตี้ ลูกชายของเขากล่าวว่านายมาเกสมีอาการติดเชื้อที่หลอดลม ไม่ได้ป่วยด้วยโรคปอดอักเสบตามที่มีข่าวออกมาก่อนหน้านี้ และคาดว่าจะออกจากโรงพยาบาลได้ในสัปดาห์หน้า ผลงานวรรณกรรมชิ้นเอกของนายมาเกสที่แปลเป็นภาษาไทยในชื่อว่า 100 ปีแห่งความโดดเดี่ยว ทำให้เขาได้รับการยกย่องไปทั่วโลกในฐานะผู้บุกเบิกในการเขียนนวนิยายแนวสัจนิยมมหัศจรรย์ หรือ Magical Realism เขาได้รับรางวัลโนเบลสาขาวรรณกรรมเมื่อ 32 ปีก่อน และมีผลงานวรรณกรรมที่โดดเด่นอีกมากมายตามมา และกลับมาติดตาม 365 Breaking News อีกครั้งได้ในเวลา 14 นาฬิกาค่ะ